อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับกับเรื่องของเศษส่วนพหุนามนะครับเศษส่วนพหุนามนะครับ ที่เอามายกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเศษส่วนพหุนามเนี่ยมันจะเป็นส่วนใหญ่เกี่ยวกับการตัดได้ นะเป็นเศษส่วนเนี่ยเป็นเศษส่วนทั้งมีทั้งเศษทั้งส่วนเศษก็คืออยู่ข้างบน ส่วนก็คืออยู่ข้างล่างนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างที่ยกมาให้วันนี้นะครับ สมมุติเขายกตัวอย่างมาข้อหนึ่งครับ เก้าบวก x ส่วนด้วย x บวกเก้า อยู่ดีๆเราจะไม่สามารถตัดกันอย่างนี้เลย นะครับ จึ๊บเก้าก็ตัดเก้า x ก็ตัด x อย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้นะครับ อ๋อเราก็ทำเป็นก้อนนะครับทำให้หน้าตามันเหมือนกันนะครับ วิธีทำนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ครู ก็ขอให้มันเหมือนกัน x บวก เอ้ยเก้าบวก x ส่วนด้วย ข้างล่างครับสามารถสลับที่สมมติครูสลับที่นะครับ บวกเก้าไว้หน้า x ไปหลังครับ ใส่วงเล็บให้สวยงามสักหน่อยหนึ่งครับ อ่ะ เวลาตัดเราต้องตัดเป็นก้อนครับเป็นก้อนเป็นก้อน ก้อนนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บหน้าตาเหมือนกันตัดกันก็ได้หนึ่งครับข้อนี้เลยตอบหนึ่งครับ อ่ะมาดูครับสมมุติข้อสองครับข้อสองหน้าตาคล้ายกันนะครับ หน้าตาคล้ายกันให้นักเรียนลองทำก่อน อ่ะน่าจะพอได้นะครับน่าจะพอได้อ้าวก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิม นะทำเหมือนเดิมก็คือสลับที่มันครับจะสลับที่อันบนหรืออันล่างก็ได้นะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับอ่ะขอสลับนะครับ ก็จะเป็นบวกห้าก็จะเป็นบวก x นะครับหน้าตาเหมือนกันอ่ะใส่วงเล็บด้วยครับ เนาะต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับถ้าไปเจออย่างนี้นะครับเราต้องทำเป็นก้อนถึงจะตัดกันได้หน้าตาต้องเหมือนกันถึงจะตัดกันได้นะครับ เหมือนกันแล้วก็ตัดกันครับคราวนี้ก็ตอบหนึ่งครับ อ่าน่าจะพอได้นะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ สมมติข้อสามครับ ข้อสามข้อสามข้อสาม แปดลบ x ส่วนด้วย x ลบแปดก็ทำเหมือนเดิมครับ แปดลบ x สลับที่มันครับ มันเป็นลบแปดใช่ไหมก็ดึงลบ ลบแปดอยู่หน้าแล้วก็บวก x นะครับเอาเครื่องหมายข้างหน้ามันมาทำนะครับ นักเรียนบางคนอาจจะสับสนนะครับ อ่ะ ยังไม่เหมือนกันนะตอนนี้คือหน้าตามันยังไม่เหมือนกันนะครับ ข้างบนเป็นแปดลบ x ข้างล่างยังไม่เป็นแปดลบ x ใช่ไหมครับ แต่เกือบเหมือนแล้วถ้าเราดึงเครื่องหมายออกมาดึงเครื่องหมายลบออกมาครับ อันนี้ก็จะเป็นแปด เครื่องหมายลบตรงนี้ครับเกิดจากเอ้ยบวกตรงนี้คือเกิดจากลบกับลบคูณกันได้บวกนะครับ เราก็ดึงออกไปหนึ่งตัวแล้วดึงออกไปหนึ่งตัว นี่เหลือลบ x ธรรมดาเอาใส่วงเล็บให้สวยงามหน่อย เฮ้ย หน้าตาเหมือนกันแล้วครับ ทำเหมือนเดิมครับ ตัดกันได้ครับ จิบจิบ ข้อนี้ครับ อย่าลืมเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ ข้อนี้ตอบลบ ตัดได้ หน้าตาเหมือนกันตัดได้ลบหนึ่งครับ อ่า อ่ะ มาดูข้อสี่นะครับ มาข้อสี่ อ่ะ นักเรียนลองทำครับ ข้อสี่ครับ อ่ะ หน้าตาคล้ายๆ คล้ายๆกันนะครับ ข้อสาม อ่ะ มาครับ ห้าลบสาม x ส่วนด้วย สลับให้หน้าตาคล้ายๆกันก่อน ห้าลบสาม x เฮ้ย เหมือนกันเฉยครับ เหมือนกันเฉย เหมือนกันเฉยนะครับ นี่ก็ตัดกันได้เลยครับ หน้าตาเหมือนกันแล้ว ตัดกันได้เท่ากับหนึ่ง โอเคนะครับ อ่ะ ถ้าสมมุติครูบอกว่า x ลบห้า ส่วนด้วยห้าลบ x เครื่องหมายเป็นตรงกลางเป็นลบนะครับ ถ้าเครื่องหมายตรงกลางเป็นลบแล้วเลขมันสลับกันอย่างนี้นะครับ มันจะเหมือนข้อนี่ข้อสามครับ เนาะ เห็นปะ ถ้าย้ายข้างนู่นนี่นั่น ตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งเสร็จก็จะได้เท่ากับลบหนึ่ง ข้อนี้ตอบลบหนึ่งนะครับ ตอบลบหนึ่ง อ่า ให้นักเรียนจำไปเลยนะครับ ถ้าสมมติตรงกลางเป็นลบนะครับ แล้วก็เลขเนี่ยหน้ากับหลังสลับกันนะครับ หารกันได้ลบหนึ่ง ถ้าสมมติครูเขียนอีกอย่าง เอา เก้า x ลบแปด ส่วนด้วย แปด ลบ เก้า x เจออย่างนี้นักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องคิดแล้วครับ ตอบอะไรครับ ลบหนึ่ง ติ้ง โอเคนะครับ อันนี้เป็นการตัดแบบอย่างง่ายนะครับ อย่างง่ายที่สุดละ อ่ะ ต่อไปครับ มาดูแบบต่อไปครับ อ่ะ อันนี้มันเป็นการดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วมครับ ดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วม ต่อจากเมื่อกี้นะครับ อ่ะ มาดูดูครับ ดึงการดึงตัวร่วมคือ ดูที่มันมีตัวอะไรเหมือนกันนะครับ ดูที่มันมีตัวอะไรเหมือนกันครับ ตรงนี้สอง ตรงนี้ ตรงนี้สอง ตรงนี้สิบสี่ครับ ตัวร่วมมันคือสองกับ x ตรงนี้คือสองกับเจ็ด อะไรเหมือนกันก็ดึงออกมาครับ สองเหมือนใช่ไหมครับ ดึงสองไปแล้วนะครับ ค่าทิ้งนะครับ ก้อนหน้าก็เหลือ x บวกกับก้อนหลังก็เหลือเจ็ด ส่วนด้วย x บวกเจ็ด เห็นหน้าตาเหมือนกันยังครับ เห็นหน้าตาเหมือนกันแล้วตัดได้นะครับ ข้อนี้เลยตอบสองครับ ติ้ง ทันไหมเอ่ย ทันไหมเอ่ย อ่ะ มาดูต่อนะครับ ข้อสอง ต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้ก็ ห้า เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ ห้า สอง อะไรเหมือนเอ่ย ห้าเหมือนแน่นอน ไปแล้วครับ ห้า ไปแล้วครับ จะเหลือ x บวก สอง ส่วนด้วยข้างล่างครับ อันนี้ขอดึงแบบเยอะๆเลยได้ไหม สิบห้า นะครับ ขอดึง สิบห้า นะครับ สิบห้า x กับ สิบห้า อะไรครับ สอง เนี่ย พยายามหา สอง ตัวเนี้ยที่มันมีอะไรแม่อะไรไม่รู้แหละ คูณกันให้เยอะที่สุดนะครับ จะดึงง่ายนะ ก็ สิบห้า อุ้ย สิบห้า ครับ ก้อนหน้าดึง สิบห้า ไปแล้ว ก้อนหลังดึง สิบห้า ไปแล้ว ก็เหลือ x บวก สอง เหมือนกัน ตัดครับ ตอนนี้ตัด x บวก สอง ตัด x บวก สอง ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า สาม สิบห้า ข้อนี้ได้ตอบ หนึ่ง ส่วน สาม ติ้ง อ่ะ ต่อนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อไปข้อสามครับ อะไรเอ่ย ก็ดูตรงนี้ครับ อยากรู้ก็ดูตรงนี้ครับ สาม เอ็กซ์ เราควรจะใช้แม่สามครับ สามอะไรเอ่ย สาม หก สาม หก สาม หก นะครับ อ่ะ ดึงครับ แม่สาม ก้อนหน้าเหลือหก ลบ x ส่วนด้วย x ลบหก ตะกี้เราเพิ่งสอนไปแล้วครับ ครูเพิ่งสอนไปนะครับ ถ้าตรงกลางเป็นลบ และเลขสลับกันนี้ตัดได้เท่าไหร่นะครับ ลบหนึ่งใช่ไหม อ่ะ ตอบครูได้ยังครับ สามคูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบสาม ติ้ง อ่า เนี่ยเริ่มมีประโยชน์นะครับ นี่ เริ่มได้นะครับ อ่ะ มาข้อสี่ครับ เก้าลบสอง x ส่วนด้วยสี่ส่วน เอ้ย ส่วนด้วย สี่ x ลบสิบแปด อันนี้ข้างบนนี้ไม่มีตัวร่วมนะครับ เขียนไว้ก่อน ลบสอง x ข้างล่างนะครับ ดึงแม่อะไรได้ครับ แม่สองไหม สองครับ แล้วก็ สอง x ลบเก้า เอ้า นักเรียน เจออีกแล้วครับ เก้าลบสอง x ส่วนด้วย สอง x ลบเก้า ตัดได้เท่าไหร่ครับ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งนี่จะอยู่บนหรือหรืออยู่ล่างก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ อ่ะ ครูถ้าสมมติครูตัดอยู่ข้างบนก็จะเป็นลบ หนึ่งส่วนสอง ถ้าสมมติครูเขียนว่าลบหนึ่งตัดอยู่ข้างล่าง ข้างบนเป็นเลขหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ ข้างล่างครับ สองคูณลบหนึ่งก็ได้ลบสอง มีค่าเท่ากันนะครับ มีค่าเท่ากัน ตอบแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขานิยม แบบนี้ครับ แบบนี้ เอาเครื่องหมายลบเขียนไว้หน้า เศษส่วนนะครับ เอาเครื่องหมายลบเขียนไว้หน้าเศษส่วน อ่ะ ต่อไปครับ อ่ะ แบบที่ครูยกตัวอย่างมาคือแบบแยกตัวประกอบบ้างนะครับ แบบแยกตัวประกอบบ้างนะครับ อ่ะ แยกตัวประกอบครับ การแยกตัวประกอบก็คือการดูตัวที่คูณอะไรแล้วได้ตรงนี้ ข้างหลังนี่ครับ เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ตรงนี้ครับ คูณกันได้ตรงนี้ และ ยังไม่พอครับ มาบวกกันแล้วได้ตรงนี้ด้วย อ่ะ เราก็มาคิดก่อนว่าอะไรคูณกันได้หนึ่ง ก็คือหนึ่งกับหนึ่งนะครับ ใช่ไหม ผมขอเปลี่ยนสีปากกาหน่อย หนึ่งกับหนึ่งครับ เครื่องหมายเป็นบวก ก็คือบวกกับบวกครับ ก้อนหน้าก็เลยเติม x ไป อ่ะ มาดูข้างล่างต่อครับ ครูขอแบ่ง x ไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ x กำลังสองก็แบ่งไปคนละตัว คูณกันเป็นบวก บวกกันเป็นบวก เครื่องหมายก็ต้องเป็นบวก บวก คูณกันได้เจ็ด ก็มีแม่อะไรคูณกันได้เจ็ดมั้งครับ เจ็ดคูณหนึ่งใช่ไหม รวมกันได้แปดไหมครับ ถ้ารวมใส่เลยครับ เจ็ดหนึ่ง ตัดได้เลยครับ จิบ จิบ นี่ตัดได้หนึ่งนะครับ คำตอบครับ ก็จะเป็น x บวกหนึ่งส่วนด้วย x บวกเจ็ด ติ้ง พอได้นะครับ พอได้นะ ลองทำด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่า มาข้อสองครับ บวกบวกอีกแล้ว บวกบวก คูณกันได้ยี่สิบเอ็ด บวกกันได้สิบ ก็เราไปคิดดูแม่สูตรคูณครับ ถ้านักเรียนแม่นแม่สูตรคูณเท่าไหร่ยิ่งไวนะครับ คูณกันยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามไหม เจ็ดสาม รวมกันได้สิบไหมครับ ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกสามรวมกันได้สิบไหมครับ ได้นะ ได้นะ เจ็ด สาม ข้างล่างนะครับ ข้างล่างมันมีสองตัว เราต้องนึกถึงดึงตัวร่วมครับ ดึงตัวร่วม อ่ะ มาดูครับ อะไรเหมือนกันบ้าง สิบ แน่นอนเลยเนี่ย ใช่ไหม x แน่นอนแหละ อ่ะ สิบ x x นี้สามคูณสิบ แล้วก็คูณ x นักเรียนก็มาดูครับ อะไรเหมือน มีสิบ เหมือน มี x เหมือนหนึ่งตัว อ่ะ ก็ดึงออกมาเลยครับ สิบ x ดึงไปแล้วนะ สิบ x ก้อนหน้าก็เหลือ x บวก ก้อนหลังก็เหลือเลขสาม ตัดเลยครับ จิบ จิบ อ่ะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ x บวกเจ็ด ข้างล่าง สิบ x ได้แค่นี้นะครับ ไม่ใช่เผลอไปตัดอย่างนี้นะ อ้าว x มีเว้ย ตึ๊ด ตึ๊ด จบเลยนะครับ จบเลยนะครับ บอกเลยครับ จากจะถูกกลายเป็นผิดนะครับ อ่า อ่ะ ต่อไปครับ ข้อสาม ที่เอามาให้นะครับ โจทย์จะยาวไปหน่อยนะครับ โจทย์ยาวไปหน่อย ขอบีบพื้นที่นิดนึงนะครับ อ่ะ คูณกันได้ สิบสอง รวมกันได้เจ็ด แม่อะไรคูณกันได้สิบสองบ้างครับ หกสอง สี่สาม อันไหนที่มันรวมกันได้เจ็ด หกสองหรือสี่สาม ต้องเป็นสี่สามใช่ไหม สี่สาม เราก็แยกเป็น x บวกสี่ x บวกสาม ส่วนด้วย x บวกสาม นี่คือข้างล่างนะครับ ข้างล่าง อันนี้นะครับ อันนี้ต่อไป อันนี้มีสองตัว แล้วก็ตรงกลางเป็นลบ นักเรียนต้องคิดถึงผลต่างกำลังสองนะครับ ผลต่างกำลังสอง จะแปลงตรงนี้ ให้มันเป็นสองกำลังสอง สูตรมันบอกว่าหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้าคือ x ลบหลังคือสอง x บวกหลังคือสองนะครับ ครูไม่ได้ทวนให้นะ อันนี้นะ นะครับ เกี่ยวกับผลต่างนะ นักเรียนน่าจะได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ มาดูข้างล่างครับ x กำลังสองบวกหก x บวกแปด อะไรคูณกันได้แปดบ้างครับ อะไรคูณกันได้แปดแล้วรวมกันได้หก สี่สอง รวมกันได้หกไหมเอ่ย ได้ใช่ไหม ก็จะเป็น x บวกสี่ อ่า มาแล้วครับ ถึงขั้นตัด จึบ จึบ สี่ บนล่างนะครับ ตัดได้หมดเลยนะครับ ตึบ ตึบ คำตอบออกมาแล้วครับ ครูเขียนตรงไหนดีเอ่ย x ลบสอง โอ้โห ยอดไปเลยครับ อ่ะ เว้นไว้หนึ่งข้อให้ทำนะครับ ข้อสี่นะ x กำลังสองลบแปด x ลบเก้า ส่วนด้วย x กำลังสองลบเจ็ด x ลบสิบแปด ข้อนี้ลองทำดู อ่า ลองทำดู อ่ะ ให้จดก่อนนะครับ ไป ต่อไปเลยนะครับ นี่ อันนี้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องจำเป็นต้องรู้นะครับ เกี่ยวกับเศษส่วนพหุนามก็คือการบวกลบเศษส่วนพหุนาม แต่เรารู้อยู่แล้ว การจะบวกลบเศษส่วนนี้ต้องทำอะไร ทำส่วนให้เท่ากัน ใช่ไหมครับ ทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ถ้ามันไม่มีอย่างนี้เราก็ต้องรู้อยู่แล้ว มันคือส่วนหนึ่งซ่อนอยู่อยู่แล้วครับ อ่า แล้วทำยังไง หนึ่งทำให้เป็นให้ให้เป็น x เราทำไงครับ ก็คูณ x เข้าไปทั้งเศษทั้งส่วนครับ อ่า จะได้อะไรครับ ข้างบนก็ได้ สอง x ข้างล่างก็จะได้ ก้อนหน้าก็ได้ x ก้อนหลังก็ได้ x แล้วถูกไหมครับ ครูขอรวบเลย อ่า มาดูข้างหลังครับ ก็ได้ลบห้า ทำอะไรต่อได้ไหม ตัดได้ไหมครับ ตัดไม่ได้ ลบก็ไม่ได้ วิธีจะดูว่าลบได้ไม่ได้ ดูข้างบนครับ สอง x ลบห้า ถ้ามันเป็นเลขธรรมดา สองลบห้า ลบได้ครับ หรือว่า สอง x ลบ ห้า x ลบกันได้ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าไง เลขในระดับเดียวกัน <laughs> ชนิดเดียวกัน ลบกันได้ แต่นี้นะครับ สอง x ลบห้า เป็นคนละชนิดกัน ลบไม่ได้ ก็ตอบแค่นี้ครับ อ่ะ โอเคนะครับ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ข้อสอง สามส่วน x ลบสี่ส่วน สอง x หน้าตาเกือบคล้าย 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 ขาดเลขเลยครับ เลขสองใช่ไหม จัดเลยครับ คูณไปเลยครับ ก็คูณสองเข้าไปให้มันเหมือนกันครับ ให้ข้างล่างเหมือนกันไว้ก่อน ให้ข้างล่างเหมือนกันไว้ก่อน ข้างล่างเหมือนกันครับ ด้วย สอง x กูขอเขียนเลยเลยนะ อ่ะ มาเขียนข้างบนครับ ก็เป็น สองคูณสาม ก็ได้ หก ลบกับ สี่ หกลบสี่ได้ สอง ส่วนด้วย สอง x อันเนี้ยตัดได้ครับ สอง นี่ใช่ไหม นี่หนึ่ง อันนี้หนึ่ง คำตอบก็คือ หนึ่ง ส่วน x นั่นเอง อ่า มาครับ ข้อต่อไปดีกว่านะครับ ต่อเนื่องไปเลยนะครับ แปดส่วน สาม x บวกกับ เก้าส่วน ห้า x ตอนนี้อย่างน้อยเขาโอ้โหใจดีแล้วนะครับ ให้ x มาเหมือนกันนะครับ เราไม่รู้เลย ข้อนี้เราไม่รู้เลยอ่ะ ว่าคอรนอหรมออะไรคืออะไร ไม่ต้องสนใจเอาไขว้ไปเลยครับ คูณไขว้ไปเลยนะครับ เอาเลขคูณไขว้ไปเลยนะครับ ก้อนหน้าเนี่ยก็คูณห้าไปเลยครับ คูณห้าไปเลยเอาโอเค ก้อนหลังก็คูณสามไปเลยครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นห้าคูณสามคูณ x อันนี้ก็ห้าคูณ x คูณสามมีเหมือนกัน ท่าเหมือนกัน นี่ อ่ะ ครูขอเขียนข้างล่างก่อนนะ ห้า อุ้ย ห้าคูณ x คูณสาม เหมือนกันนะครับ นะ ทั้งสอง ทั้ง ทั้ง ทั้งสองอัน มาทำข้างบนครับ ข้างหน้า ห้าคูณแปด สี่สิบ บวกข้างหลัง เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด ข้างบนบวกกันแล้วได้ หกสิบเจ็ด ส่วนข้างล่างคูณกันแล้วได้ สิบห้า x ตัดได้ไหมเอ่ย หกสิบเจ็ด ไม่ได้ตัดได้ก็ตอบแค่นี้ครับ ตึ๊บตึ๊บ อ่า ไม่ยากใช่ไหมครับ ไม่ยาก อ่ะ มาดูข้อสี่ครับ มาดูข้อสี่ครับ ถ้าเรียนได้อยากจะ น่าจะอยากรู้ข้อสี่นี่แหละ <laughs> มาดูครับ ข้างล่างเป็น x บวกหนึ่ง ข้างล่างเป็น x บวกห้า นะครับ เจอ เจอเศษส่วนแบบนี้ทำยังไงนะครับ ก็ไขว้ไปเลยครับ ก็ไขว้ไปเลย หมายความว่า ไม่มีตัวนี้ใช่ไหม ก็คูณกับ x บวกห้า เข้าไปเลยครับ ก้อนหลังก็เหมือนกันครับ ครูขอใส่วงเล็บด้วยนะ อ่ะ จึ๊บ ก้อนหลังก็คูณกับ x บวกหนึ่งไปเลยครับ เนาะ ขาดตัวไหนใส่ตัวนั้นไป ขาดตัวไหนใส่ตัวนั้นไปนะครับ อ่ะ มาดูครับ ข้างล่าง ขอเขียนข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงเนอะ จะได้ไม่งง มาดูข้างล่างครับ มันจะเป็นอะไร x บวกห้า กับ x บวกหนึ่ง ใช่ไหม ดูดิ อันนี้เหมือนกัน เหมือนกัน สลับที่กันเฉยๆนะครับ ข้างล่าง ไอ้ข้างบนล่ะครับ ข้างบนเจออย่างนี้นะครับ แจกนะครับ นี่ นี่ก็เหมือนกัน แจกเข้าไป แจกเข้าไปนะครับ อ่ะ มา สองคูณ x ก็ได้ สอง x อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สอง เอ็กซ์ นะครับ สองคูณห้าก็เป็น สิบ ใช่ไหม ต่อไปทางนี้บ้าง ก็เป็นบวก สาม เอ็กซ์ เท่าไหร่ครับ บวก สาม อ่ะ มาดูแล้วครับ นี่ สอง เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ บวกกันได้ครับ บวกกันได้ ก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ บวกกับ สิบสาม ส่วนด้วยข้างล่างครับ x บวก ห้า กับ x บวก หนึ่ง อ่ะ โอเคครับ ตอบแค่นี้ ตึ๊บตึ๊บ อ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ พอแค่นี้นะ นักเรียนก็น่าจะพอได้แล้วนะครับ พอได้แล้ว เดี๋ยวครูจะมีโจทย์ทิ้งทวนไว้ให้นะครับ ทิ้งทวนไว้ให้ ทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ อ่ะ มาเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวตั้งโจทย์ไว้ให้เลยนะครับ ให้เรียนลองฝึกทำนะครับ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ ข้อที่สาม อ่า ต่อไปข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่หก สุดท้ายแล้วครับ อ่ะ มีหกข้อนะครับ อ่า ลองทำดูนะครับ ลองทำดู ลองทำดูนะครับ อ่ะ วันนี้พอแค่นี้นะครับ พอแค่นี้นะนักเรียนลองฝึกทำเองนะครับ ยิ่งฝึกมาก ยิ่งทำได้มากนะ ใครที่ผ่านสนามรบมานับไม่ถ้วนย่อมรู้สึกชินชานะครับ ชินชาแล้วก็ประสบการณ์สูง ยิ่งประสบการณ์สูงก็ทำให้เรารู้สึกว่าปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยมันเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายขอให้นักเรียนโชคดีกับการทำข้อสอบทุกคนนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย